Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car.
M โอ้ยได้มาเล่นกับมอสนะครับคนดูหาห้องอยู่ดีๆเจอมอสซะงั้นน่ะ ไหนลองเล่นกับมอสซิแต่มอสเขาตัวไม่เต็มนะครับที่ผมดู จัดไปครับผม โหอย่างนิ่ง ฉายาคุม3คลิกย้ำๆ ได้ขนาดนี้เลยเหรอ เหมือนมอสลงมาดูเซิร์ฟเวอร์เหมือนมาเล่นกับผู้เล่นธรรมดามากกว่าแต่ผมดู ใช่ไหมไม่ใช่มอสดิ เฮ้ยทำไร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  เช่นในช็อตอยู่ตรง เออแตก ก็เรามัวแต่เก๊กไงเหล่ามาสักทีดีกว่ามั้ง ต้องเหล่าครับ ให้รู้ไงว่าเนี่ยแหละคนไทยของแท้นะครับคนไทยเราชอบติดเหล่านะครับ ทำก่อนปั๊มก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง เจนในช็อตอยู่นู้น โคตรลั่น มอสเหรอ มอสมานี่เลยมาให้เรายิงก่อนเรายังไม่ได้ยิงมอสเลยนะเพิ่งได้ยิงเมื่อกี้เลย โอ้โห โอ้โหพี่ ผมขอโทษที่ผมคิดไปเหล่าพี่อ่ะ จริงเฮ้ยเนี่ยมอสเจอมอสละ พี่ขอโทษผมขอโทษโอ้โห ควักมาลำมาเลอเลย โอ้โหยอม <laughs> เฮ้ย นี่เลย <laughs> นี่เลย เหล่ามอสเป็นบุญตาหน่อย เนี่ยคนนี้โหดนะเนี่ยคนที่ผมยิงได้น่ะ อย่างผิวเลย
Chain headshot. Chain killer.
ไม่ยอมหรอก Headshot you know อ่ะ โดนเหล่าแน่เลยอยู่ตรงเนี้ย เดินมาเช็ดเฮ้ยได้ยินเสียงเซเบอร์ข้างบนหัว เดินมาก่อนเดินมาก่อนอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง โอเค คนนี้ ยังไม่ได้ยิงคนนี้เลยครับ เอ้าที่หนึ่งที่ผมบอกคนโหดตัวดอนออกถูกเตะจากห้องเหรอ อันนี้ถูกเตะจากห้องโดย ทีมงาน GM หรือว่าโดยระบบคนในห้องโหวตลุมโหวตกันนะ
Chain headshot. Chain headshot. Chain killer.
โอ้ยยังโหดเลยเพ่
Double kill. Triple kill.
นี่แน่ออกมาทำไมครับออกมาทำไมครับ บอสอยู่ไหนครับคิดถึงบอสแล้ว โอ้โห ที่หนึ่งฝั่งตรงข้ามคนใหม่นี่คือคนนี้นี่ปืนเขาแรงมาก เขาไม่ผม พูดไงดี ผมไม่ค่อยได้เจอเขาไม่ค่อยได้วัดกับเขาแต่เขาได้ออกมาแบบนี่แปะไปแล้วหัวที่สองก็เจ๋เนจอดอยู่เดี๋ยวไปแล้วกัน ไม่ค่อยได้วัดกับเขาเท่าไหร่ โอ้โหอย่างลั่นดอกนี้เนี่ย จังหวะนี้อย่างลั่น เนี่ยลองวัดตรงนี้ดิ เนี่ยเขาเล่นปืนอะไรวะ HK เหรอ ยิงแรงแท้ เดี๋ยว เฮ้ยโอ้โห ใจร้ายกับเราจัง โอ้โห K2 ไหนวะ อ๋อคนนี้เหรอ ไม่เจอมอสแล้วอ่ะ มอสไปโดนใครเขายิงตุยไปแล้ว
Chain stopper. Triple kill.
เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเราเจอโจทย์โอ้โจทย์ของเราอยู่ตรงนี้เองนะฮะ โคตรเดือดโคตรมัน เดือดกันที่หนึ่งกับที่สองมาสองข้างนะโหคือแบบ ตึงๆปิ๊บเปรี้ยทั้งนั้นเลยนะครับ กดต่อเลยครับ กดต่อเลยครับผมอุ้ยจบกดด้วยว่ะดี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  รอบนี้เปิดปืนพกหรือรอบที่แล้วก็เปิดอยู่แล้วผมไม่สังเกต <laughs> ไม่โชว์แอคแต่เขาอ่ะ โดนเขาเลย
Headshot. Double kill.
เหล่ามอสไปเลยฮะ นี่ถ้าเหล่ามอสบ่อยๆแล้วมอสหัวร้อนเตะห้องนี่ฮาเลย
Headshot.
แต่คงไม่ทำหรอก
Chain killer.
เหล่ามอสอีกแล้ว เหล่ารัวๆมันจะได้เป็นคอนเทนต์หน่อยแบบว่าเอ้ยเราไม่ได้มายิงมอส เรามาเหล่ามอส เหล่ารัวๆ อย่า คนนั้นของเราเถอะ เอ้า โหอยากยิงกับทีมเราเลยอ่ะอุ้ยแคนเราแคนผมตามมานะ อันนี้ผมไม่ได้ไป test เข้าหรืออะไรนะ คือผมเห็นว่า buff แคนเต็มผมก็เลยกดเข้าแคนไปเลยครับคือ แคนมันเป็นแคนฟรีแบบว่าไม่ต้อง test ไม่ต้องอะไรก็คือแบบ กดค้นหาแคนเจอปุ๊บก็กดเข้าได้เลยอะไรประมาณนี้ครับ ค้นหาในเกมนี่แหละ แล้วแต่ โอ้ยยิงไม่โดน แล้วทำไมยิงไม่โดนเลยวะเฮ้ยแต่พวกนาย รังแกมอดมากเกินไปนะเรา ไม่สบอารมณ์ว่ะ เราไม่สบอารมณ์ว่ะ เอ้ยมันจะเกินไปแล้วนะเว้ย
Double kill.
หมดอากาศเด้งเรียบร้อยเอ้ยบิ๊กเด้ง แต่เหมือนว่าผมยังไม่โดนนะ จริงพวกนายรังแกมอดมากเกินไปละ
Triple kill.
แอดที่3เลยเหรอ
Chain killer. Chain killer.
เอา หลอยเขาไม่โดน โดนอีกคนนึงหลอยซะงั้น โอ้ โห เริ่มเล่นไม่ได้แล้วว่ะ เริ่มเล่นไม่ได้แล้วเริ่มยิงไม่ออกแล้วเริ่มยิงไม่ออกแล้ว
Headshot. Chain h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 eadshot.
โอ้โหกำลังเฉียดได้ช็อตอยู่โน่เลย
Double kill. Headshot. Chain killer. Headshot. Chain headshot.
โอ้เดี๋ยวดีแป๊บนึง
Double kill.
โอ้ <laughs> จะเหลาเหรอจะเหลาเหรอฮะจะเหลาเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวสวยออกบ้านไม่ได้เลยอ่ะคือหลังๆออกบ้านไม่ได้เลยออกบ้านปุ๊บโดนออกบ้านปุ๊บโดนนะครับคือแบบว่าทีมเราสู้ไม่ได้แบบ 100% เลย <laughs> เฮ้ยมอสออกห้องแล้วเรามาช้าไปหน่อยมั้งแหม นะครับก็ เล่นต่อสักนิดแล้วกันอากาศเร่ง
Chain headshot. Chain killer. Chain killer.
โอ้
Headshot. Chain headshot.
ติดใจอาร์คเลย <laughs> นาทีฟุก แต่ตอนนี้เหมือนว่าเริ่มไม่ฟุกละ
Chain killer. Chain stopper.
เฮ้ยโต เฮ้ยไม่ตาย ไป เฮชอต ไป ไป โอ้โห X Elite ใช่ป่ะอ่านถูกป่ะเนี่ย SC โดน SC เขาช้อนครับ ข้างบนนี่เอง อีกแล้วเหรอ โน โหนึกว่าหมดแล้ว โอเคครับขึ้นซ้ายดีกว่าครับ ไปครับช่วยเนชอตอยู่นู้น
Chain headshot. Chain killer. Headshot.
เซิร์ฟไทยอย่างนี้ได้ก็ดี
Chain killer.
เซิร์ฟไทยนี่คือเซิร์ฟเวอร์ระดับสูงผมต้องหาอะไรแบบ หาของที่เขาเล่นกันหลักๆอ่ะ
Headshot. Double kill. Triple kill. Helmet protection. Chain stopper. Headshot.
ไม่เห็นนะเว้ยตอนแรกอะ หัวดำมาก
Chain killer.
แปลกนะหัวดำ ว้าย เอ้าเกมจบก่อนโอ้แต่ผมยิงเขาไม่โดนเลยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเกมจบก่อนแล้วแบบเขาเรียกอะไรพอเกมมันจบปุ๊บ แล้วมันจะมีจังหวะแบบหน่วงให้เราเล่นสักนิดนึงเงี้ยแบบมันจะยิงกันไม่ตายอันนี้ก็ไม่รู้ว่าผมยิงโดนหรือเปล่าแต่ ผมมั่นใจว่าเมื่อกี้ตัวเองยิงไม่โดนเลยนะครับผมโอเคผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม เจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.